อืม พร้อมยังพี่ สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะ มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะ ฟ้าอยู่ที่คิงคองบิ๊กคาร์สมุทรสาครนะคะ ติดกับแมคโครสมุทรสาครนะคะ วันนี้นะคะมีรถเข้าใหม่นะคะ เป็นรถกระบะอีซูซุนะคะ วันนี้มีทั้งหมด 4 คันเลยนะคะ นี่ค่ะจะเป็นตัวนี้เลย
ครับสวัสดีด้วยนะครับนะวันนี้นะครับ ผมพามาดูนะครับ dmax2020 นะครับนะ4คันกันเลยนะฮะมีทั้ง4ประตูนะครับ ตัวสูงนะครับ แคปนะครับ ตัวสูงนะครับ แคปตัวเตี้ยนะครับ แล้วก็ ตัวเริ่มต้นแต่เครื่อง 3,000 นะครับ ตัวเตี้ยนะฮะนะใครที่มองหานะครับ dmax ปี 2020 นะครับ ที่ร้านเราตอนนี้มีอยู่ทั้งหมด 4 คันเลยนะครับ บอกเลยว่า สวยทุกคันนะครับ ไม่ต้องไปป้ายแดงนะฮะที่มือสองเราก็มีขายนะครับ ไม่ต้องรอนะฮะ ดำเนินการรับรถนะครับ ใช้เวลานะฮะที่นี่เรา จอดโชว์ตัวเป็นๆนะครับ จัดไฟแนนซ์หรือซื้อสดนะฮะรับรถกลับบ้านได้เลยนะครับนะพร้อม ขับออกไปใช้งานกันเลยนะครับ ทั้ง 4 คันนี้วิ่งไม่เยอะนะฮะไม่น้อยทุกคันนะครับ การันตีคุณภาพโดย Google Inspection นะครับ บริษัทตรวจรถชั้นนำจากประเทศ ญี่ปุ่นนะครับณวันนี้นะฮะพามาดูมาชมกัน ใครที่เข้ามานะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กันนิดนึงนะครับ กดไลค์กดแชร์กันนิดนึงนะฮะ นะมี ให้เลือกเลยนะครับนะ จะเอาคันไหนนะครับ ตัวเตี้ยตัวสูงแคปหรือ4ประตูนะครับ มีให้เลือกกันเลยนะฮะ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ สวัสดีทุกท่านครับ เดี๋ยวขอเช็คระบบเสียงหน่อยนะได้ยินกันหรือเปล่า โอเคนะฮะได้ยินกันทุกคนนะครับ สวัสดีผู้ชมด้วยนะครับ สวัสดีนะครับ นะ อ่ะ ดูคันไหนกันก่อนดีเนาะก็เดี๋ยวเริ่มตัวเริ่มต้นก่อนเลยละกันนะครับ จะได้ไล่ ดีไซน์นะครับ แล้วก็ออปชั่นภายในนะครับนะว่าให้อะไรกันมาบ้างเนาะ ก็ ด้วยโฉมหน้าของรถนะครับนะมีการปรับเปลี่ยนดีไซน์นะครับ จากโฉมเก่าเป็นยังไงอ่ะนี่ยืมเพื่อนแป๊บนะครับ นี่โฉมเก่าตัว All New นะฮะหน้าตาจะประมาณนี้นะครับ ตัว All New 1.9 นะครับ Blue Power นะ ย้ายดีไซน์ใหม่นะครับ มาเป็นแบบนี้นะฮะ ดู ทันสมัยขึ้นนะครับนะดูดุดันขึ้นนะครับ เตี้ยๆแบนๆนะฮะแล้วก็มีกระจังหน้าเป็นลักษณะคล้ายเขี้ยวนะครับนะสองชั้นแบบนี้นะครับ ไฟหน้าก็เป็นการดีไซน์ใหม่นะครับ รูปทรง ออกเหลี่ยมๆนะฮะ นี่นะครับนะสวยๆนะครับ ตัวเตี้ยเนี่ยไฟตัดหมอกเขาวางเป็นแนวนอนนะครับแบบนี้นะฮะตัวนี้เป็นตัว S นะครับ 3.0 S นะไม่มีไฟ อันนี้ให้นะครับแต่ไม่เป็นไรนะฮะได้เครื่องแรงนะคันนี้นะเครื่อง 3,000 นะครับ ตัวรถเป็นสีขาวไซบีเรียนะฮะสีขาวไซบีเรียนะฮะ หรือว่าไซบีเรียนนะครับแล้วแต่คนจะเรียกกันนะครับ ในส่วนของด้านท้ายเนี่ยไฟท้ายก็ดีไซน์ใหม่นะครับมีช่วงโค้งเว้าขึ้นมานะครับจากเดิมเนี่ยมัน แบบ ลูดตรงเลยนะครับนะลูดตรงลงมานะครับด้านข้างเนี่ยมีส่วนเว้า เพิ่มเติมมานะครับคล้ายๆตัว S นะครับนี่นะฮะ นะครับ ฝาท้ายนะมีเส้นสายลวดลายเพิ่มมิติขึ้นมานะครับในส่วนของด้านท้ายนะฮะ ตัวเริ่มต้นจะเป็นสติกเกอร์แปะนะครับสำหรับ ตัว ฝาท้ายนะครับ ถ้าเป็นตัว L หรือ ตัวสูงๆขึ้นไปเนี่ยจะเป็นเพลทสีเงินนะครับ ภายในนะครับการดีไซน์นะครับ ถ้าจากโฉมเก่านะครับมีการปรับเปลี่ยนนะครับในส่วนของรูปลักษณ์นะครับของพวงมาลัยนะมีการปรับเปลี่ยนดีไซน์นะครับ นะเป็น3ก้านแบบนี้นะฮะดูสวยงามสปอร์ตขึ้นนะครับจากโฉมที่แล้วนะฮะ แล้วก็ในส่วนของกุญแจรถนะครับก็เปลี่ยนดีไซน์เหมือนกันนะครับรูปร่างลักษณะนะจะเป็นแบบนี้นะครับสำหรับ dmax2020 นะครับนะ ฮะแล้วก็ตัวเบาะอีกนะครับเบาะเนี่ยสำหรับ dmax2020 เขาก็เปลี่ยนดีไซน์นะจะมีตรงนี้นะครับเป็นปีกขึ้นมา นะครับคล้ายๆเบาะรถแข่งนะแต่ว่ามีความหนามีความนุ่มนะครับ นะนั่งก็สบายๆนะครับสำหรับ dmax2020 คอนโซลก็มีการปรับเปลี่ยนนะครับในส่วนของช่วงตรงกลางนะกับการดีไซน์ใหม่นะครับตรงบริเวณนี้นะฮะ ก็น่าใช้นะครับแล้วก็เกียร์เนี่ยมีการปรับเปลี่ยน นะครับลักษณะของเกียร์นะฮะ นะครับอันนี้ตัว S นะก็เลยดูไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะครับแต่คันนี้ได้เครื่อง 3,000 นะใครที่ชอบพละกำลังเยอะๆนะครับ ก็แนะนำเลยนะฮะ เดี๋ยวนี่ให้ดูหน้าปัดเรือนไมล์กันหน่อย คันนี้ก็วิ่งไม่เยอะนะครับวิ่งกันอยู่แค่ 14,977 นะครับ ตีสัก 15,000 แล้วกันนะครับกับราคาเนี่ยขายอยู่แค่เพียง 559,000 บาทเท่านั้นเองนะครับนะ 559,000 บาท ต่างกับป้ายแดงประมาณแสนหน่อยๆเลยนะฮะสำหรับรถคันนี้นะครับ สนใจก็มาดูมาชมนะครับนะ อันนี้เป็นตัวเริ่มต้นนะครับ เครื่อง 3,000 นะ ไม่ค่อยมีออปชั่นเท่าไหร่ อยากได้เครื่องแรงหรือว่าไปแต่งเสริมเติมเอานะครับ เปลี่ยนไฟหน่อย ไฟหน้าหน่อย ไฟท้ายหน่อย ตรงกลางคอนโซลติดจอหน่อยก็หล่อแล้วนะฮะนะ อ่ะไปดูกันต่อดีกว่านะครับคันถัดไปนะคันนี้ก็ เป็นตัว เตี้ยเช่นกันนะครับนะตัวเตี้ยนะฮะนี่เลยนะครับ มีการปรับเปลี่ยนนะฮะในส่วนของ ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าเนี่ยจากกระจังหน้านะนี่เอาไปเทียบให้ดูกระจังหน้าสีแบบนี้นะครับ นะออกเทาๆเข้มๆนะ พอเป็นตัว L เนี่ยตัวกลางนะครับ กระจังหน้าก็จะกลายเป็นโครเมียมเงาๆแบบนี้นะครับตัดดำสวยงามนะครับ ในส่วนของโคมไฟ มีไฟ daylight นะเวลาเราสตาร์ทรถนะครับ ตรงนี้จะขึ้นมานะครับ เป็นเส้นสวยมากเลยนะครับ ทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับ ไฟโปรเจคเตอร์นะครับ มีมิติเห็นไหมคล้ายๆแบบครีบฉลามนะ สวยนะครับ ด้านล่างนะ ตั้งแต่ตัว L ขึ้นไปก็จะมีไฟตัดหมอกมาให้นะครับ ด้านหน้าก็ดีไซน์เหมือนกันนะครับ คล้ายๆกันหมดเลยนะ ด้านข้างเนี่ยไฟเลี้ยวนะครับ จะอยู่ที่ กระจกข้างนะครับ เป็น2มิตินะ ข้างล่างสี ดำข้างบนสีเดียวกับตัวรถนะครับ ถ้าเป็นตัว S นี่มีแค่นี้นะไฟเลี้ยวนะฮะกระจก ไม่มีนะครับ ไม่มีไฟเลี้ยวที่กระจกข้างนะ อ่ะในส่วนของด้านท้ายนะครับ ไฟ ท้ายนะ มีมิติขึ้นมานะครับโคมด้านในเนี่ยเป็นสีดำนะครับ สำหรับตัว L นะ แล้วก็มีกรอบ โครเมียมนะครับ ลักษณะไฟนะเป็น LED นะครับ กรอบตรงนี้นะฮะกรอบ ไฟนะฮะกรอบไฟนะครับ แล้วก็เพจเนี่ย เป็นโครเมียมนะครับ เงาๆแบบนี้เลยนะฮะ นี่นะครับ แล้วก็มีกล้องมองหลังนะฮะตั้งแต่ตัว L ขึ้นไปนะครับ มีกล้องมองหลังนะครับ นะกล้องก็สวยๆเลยนะครับ ชัดๆนะ แล้วก็ มีกันชนท้ายนะครับสำหรับตัวเตี้ยนะก็มีกันชนท้ายเหมือนกันนะครับ ถ้าเป็นตัว L นะครับเดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะครับ รถคันนี้ นะครับ นี่เลยนะ มีสภาพเพจนะครับ เขียนว่า DMAX นี่เงาวับเลยนะฮะ ด้านในนะครับ พวงมาลัยนะจากตัว S เมื่อสักครู่นะครับ อันนี้ก็จะมีปุ่ม กดใช้งานนะครับ ในส่วนของหน้าจอนะ เป็นมัลติฟังก์ชันนะครับ เบาะนะมีการ เหมือนจะแตกต่างกันนิดนึงนะครับ ในส่วนของลวดลายนะครับ แล้วก็การเย็บได้นะ สี ออกเทาๆนะครับ หรือว่าขาวๆนะฮะดูมีมิติขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งนะครับสำหรับตัว L นะครับ ในส่วนของหน้าจอเนี่ยเขาก็จะให้มาเป็นจอสัมผัสแบบนี้นะครับสำหรับตัว L นะ นี่นะฮะโลโก้สวยๆนะครับ Isuzu นะครับ ก็เป็นเมนูภาษาไทยให้เลยนะครับสำหรับ หน้าจอนะ ฮะปรับอากาศเหมือนกันนะครับ เกียร์ลักษณะเหมือนกันนะครับ คันนี้ก็วิ่งไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ไมล์อยู่แค่ 39,000 นะครับ คันนี้ เป็นรถปี 2020 เช่นกันนะครับ นะ สวยๆนะครับสำหรับ D-Max นะฮะด้านบนนี่เห็นไหมมีเสริมลำโพงขึ้นมาอีกนะครับ นะใครที่ชอบ ฟังเพลงในรถนะครับก็ เหมาะสมเลยนะฮะด้าน คอนโซลด้านบนก็มีนะฮะนี่ ตัวลำโพงนะครับด้านข้างนะฮะ ก็ครอบคลุมนะครับสำหรับคนที่ชอบฟังเพลงเนาะ คันนี้ก็ราคานะครับอยู่ที่ 609,000 บาทเท่านั้นนะครับ 609,000 บาทนะครับ อ๋อกุญแจอันนี้เจ้าของเก่าเขาไปทำมานะฮะ ไปทำแต่งเติมเสริมมานะครับก็เลยเป็นแบบนี้นะปกติ ไม่ใช่แบบนี้นะฮะสำหรับตัวกุญแจนะครับ จบไปแล้วนะครับ2คันนะสำหรับ dmax ตัวเตี้ยนะครับนะมีแคปสีขาวนะครับ แล้วก็ แคป อันนี้เป็นสีออกบอลนะครับ สีบอลสีเทานะครับใส่แม็กใหม่ยางใหม่ให้ทั้ง2คันเลยนะฮะเพิ่งเบิกกันใหม่ๆสดๆนะครับ ใช้ไปเลยยาวๆนะครับ อ่ะเปลี่ยนไปโหมดตัวสูงกันบ้างดีกว่านะครับ ตัวสูงเราตอนนี้ก็มีอยู่2คันนะครับ สีขาวนะขาวใสแบบนี้นะครับ ขาว super white นะฮะ หรือว่าขาวไซบีเรียนนั่นเองนะครับคันนี้เป็น dmax2020 นะครับแคปตัวสูงนะครับนะสวยๆเลยนะฮะสีขาวนะครับ คันนี้ก็เป็นตัว L นะครับ 1.9 LDA นะฮะ ลักษณะเหมือนกับ คันเมื่อสักครู่เลยนะฮะไฟเห็นไหมครับเหมือนกันนะกระจังหน้าเหมือนกันนะครับ ต่างกันตรงที่ไฟตัดหมอกนะครับ เป็นการจัดวางใหม่นะครับสำหรับตัวสูงนะ วางเป็นแนวตั้งนะครับ แล้วก็มี เส้นสายลวดลายตรงนี้นะครับ ก็ดูดุดันดีนะครับสำหรับตัวสูงนะครับ มีสครับเพจตรงนี้นะเอ้ยไม่ใช่สิมีเพจนะครับ นี่เขียนชัดเจนนะครับ Highlander ตัวสูง นะครับ ลักษณะ ตัวกระจกข้างดีไซน์เหมือนกันนะครับ มีบันไดให้นะฮะสำหรับตัวสูงนะครับ มือจับเป็นโครเมียมนะครับ ตัวสูงนะครับ ไฟท้ายเหมือนกันนะครับ กับตัวเตี้ยนะฮะ เพราะว่าเป็นตัว L เช่นกันนะครับ มือจับฝาท้ายเป็นโครเมียมมีกล้องมองหลังนะครับ ในส่วนของกันชนท้ายนะก็ ดีไซน์นะฮะก็จะแบบเข้ารูปนะครับกับตัวรถนะเห็นไหมนะครับ อันนี้ตัวกระบะนะครับ อันนี้กันชนท้ายนะ คือแบบต่อกันแบบเนียนๆเลยนะครับ เหมือนเป็นชิ้นส่วนเดียวกัน แต่ถ้าเป็นตัวเตี้ยเนี่ยเห็นไหมฮะเขายังมีการแบ่งแยกนะครับ เว้นเว้าไว้นะครับนะสำหรับตัวกันชนท้ายนะ บางท่านก็ไม่ชอบนะถอดทิ้งนะฮะ ก็แล้วแต่ความชอบนะครับของแต่ละบุคคลนะครับ เราไปดูด้านในกันต่อนะครับสำหรับIsuzu D-Max ตัวสูงนะครับคันนี้ก็ 1.9 นะฮะ นะครับ นี่เลยนะฮะกุญแจนะครับ จริงๆเนี่ยกุญแจ D-Max เขาเป็นแบบนี้นะฮะถ้าดูจากคันเมื่อกี้นะฮะเนี่ยเขาจะได้แบบนี้นะฮะเหมือนกันนะครับ ไปดูกันต่อนะฮะในส่วนของเบาะเหมือนกันเลยนะครับ เหมือนกันเลยเพราะว่าเป็นตัว L เหมือนกันนะครับ ถ้าเทียบกับคันเมื่อสักครู่นะฮะ ภายในเหมือนกันทุกสิ่งทุกอย่างนะครับพวงมาลัยเหมือนกันนะฮะหน้าจอนะครับ ลักษณะเดียวกัน ทั้งหมดนะครับเกียร์นะฮะ เดี๋ยวเราดูหน้าปัดเรือนไมล์สักหน่อย คันนี้นะครับวิ่งกันอยู่ที่ 24,900 นะครับ ก็วิ่งมาเยอะเช่นกันนะครับ คันนี้ก็รถปี 2020 นะฮะ ไมล์น้อยนะฮะ อันนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ คือปกติเฮียเรานะครับ เลือกซื้อแต่รถปีใหม่ไมล์น้อยนะครับ ไมล์เยอะแกก็ไม่ค่อยซื้อมานะฮะ เพราะแกอยากให้ลูกค้าได้รถที่ สดสภาพดีปีใหม่พร้อมใช้งานกันยาวๆนะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่
659,000 บาทค่ะ
นะ ครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ 659,000 บาทนะครับ นะ คันนี้สีขาวแคปตัวสูงนะครับ เป็นไงสวยนะฮะ คันนี้ใส่ล้อเดิมอยู่นะครับ แล้วก็ไปดูพี่ใหญ่สุดนะฮะ พี่ใหญ่สุดของ DMAX2020 นะครับ ก็คันนี้เลยนะฮะ 1.9 นะครับ 4 ประตูตัวสูงนะครับ ตัวนี้เป็นตัว Z นะครับนะตัว Z นะฮะ DMAX เนี่ยเขามีไปถึงตัว M นะครับ ก็จะได้ออปชั่นเสริมเพิ่มเติมขึ้นมานะ แต่สำหรับผมมองว่า ตัว Z ก็ สุดพอแล้วนะครับ นะอย่างอื่นก็นี่นะฮะเหมือนกันเลยนะฮะ ถ้าเทียบกับคันเมื่อสักครู่นะ ด้านหน้ามองเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับสำหรับ ตัว Z นะครับนะครับ มองด้านหน้าเนี่ยเหมือนกันทั้งหมดเลยนะฮะอันนี้เป็นสีขาวมุกนะครับ อันนี้ใส่เป็นล้อแม็กแต่งมาแล้วนะฮะยางนะครับ เรียบร้อยนะครับ เปลี่ยนมาใหม่ด้านข้างนะครับสวยๆนะครับ มือจับโครเมียมเช่นกันนะฮะ ด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายนะ ไฟเหมือนกันนะครับเพจเหมือนกัน มือจับโครเมียม กระจกออกกล้องมองหลังนะครับ เหมือนกันนะครับ แต่สำหรับตัว Z เนี่ย ก็จะมีการบ่งบอกด้านท้ายนะครับนะว่า ฉันเนี่ยรุ่น Z นะเว้ยนี่นะครับนะโชว์ที่ ตัวฝาท้ายนะครับ แต่ถ้าเป็นตัว L เนี่ยเขาไม่มีแปะนะฮะอันนี้เรามาพามาดูนะนี่ ไม่มีแปะโชว์นะครับ แล้วก็สุดพอตัวนี้เขาจะเป็นตัว M นะครับนะตัว M นะฮะแล้วก็มีหมวกแหลมๆอยู่บนหัวนะฮะ อ่ะไปดูด้านในกันต่อนะครับ สำหรับ D-Max นะ ถ้าเป็นตัว Z เนี่ยจะมีระบบเพิ่มเติมมานะครับนะ Security System นะครับนะ เกี่ยวกับระบบล็อกนะครับนะ พอมาเป็นตัว Z เนี่ย มีข้อแตกต่างนะครับ ให้ความรู้สึก หรูหราดูดีมีระดับขึ้นไปอีกนะครับนะถามว่า จากที่เราผ่านมาเนี่ยเมื่อต้นไลฟ์นะครับ หรือกลางๆไลฟ์ อันนั้นคือทยอยจากรุ่นตัวเริ่มต้น รุ่นกลางขึ้นมานะครับ พอมาเป็นตัว Z หรือตัวท็อปนี่ก่อนอื่นเลยนะฮะแผงประตูเนี่ยจะเปลี่ยนไปนะครับ นี่นะฮะลักษณะนะครับ อันนี้ก็จะคล้ายๆกันอยู่นะครับ แต่ มีเป็น2สีนะฮะคาดเพิ่มขึ้นมานะครับ จากตัว L เนี่ยเขาจะเป็นสีเดียวนะ แล้วก็ด้านข้างนะครับ ปกติเนี่ยจะเป็นพวกพลาสติกนะครับ แต่อันเนี้ยเป็นลักษณะเป็นหนังนะครับ เป็นหนังเทียมนะ แล้วก็เย็บนะครับ สวยงาม ตรงนี้ก็เป็นหนังเทียมนะ เวลาเราพิงแขนเนี่ยนะครับ นุ่มๆสัมผัส แขนเรานะครับ ดีสบายนะครับ แล้วก็ในส่วนของแผงควบคุมประตูเนี่ยเป็นดำเงานะครับ มีลูกเล่นนะฮะ เห็นไหมฮะ เงาๆนะครับ ตรงที่ปุ่มกด นะครับ นะ แล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยนะครับเขาก็ปรับเปลี่ยนนะเป็นนี่นะฮะพุ่ม นะครับ มีเย็บด้วยได้นะครับ แล้วก็ ฝั่ง ขวามือนะฮะ ถ้าเป็นตัวก่อนนะเนี่ยไม่มีนะครับ ตัวนี้จะมีในส่วนของ Cruise Control นะครับ ล็อกความเร็วนะครับ นะพวงมาลัยก็ตรงนี้ก็เป็นก้านเงาๆนะครับ นะมีมิติขึ้นนะครับสำหรับตัว Z นะครับ แล้วก็ในส่วนของเบาะนะเป็นหนังแล้วนะครับ เป็นหนังนะครับ เย็บได้สวยงามเลยนะครับ นะนี่นะฮะ รูระบายอากาศนะครับ เป็นหนังนะ สวยเลยนะครับสำหรับเบาะนะ ในส่วนของคอนโซลเนี่ยเขาก็ เย็บนะครับ นี่นะ สวยนะครับ เป็นเย็บหนังนะครับนะครับ นี่หน้าจอเห็นไหม มีแบบภาพ3มิตินะครับ นะฮะว่ารถเปิดประตูอยู่นะครับ เดี๋ยวเราไขสตาร์ทให้ดูหน่อยนะฮะ เดี๋ยวนะใส่ให้เรียบร้อยก่อนนะครับนี่เขาก็บอกว่าโปรดดึงกุญแจออกนะครับ เราไม่ดึงนะเราจะสตาร์ทนะครับ นี่นะฮะ นะครับนี่ก็คือหน้าจอนะ หน้าจอเขามีการปรับเปลี่ยนดีไซน์นะครับนะไม่เหมือนตัว L นะครับ นะมีออปชันฟังก์ชันต่างๆ แสดงมากขึ้นนะครับ คันนี้ก็วิ่งไม่เยอะนะครับ วิ่งอยู่แค่ 14,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ 14,000 กิโลเมตร วิ่งน้อยมากๆเลยนะ หน้าจอนะครับเหมือนกันเลยนะฮะ เครื่องปรับอากาศ ผมคุ้นๆว่า น่าจะดีไซน์ปรับนิดหน่อยนะครับ ในส่วนของปุ่มกดหมุนๆนะครับ มีขอบสี เทาๆเงินๆเพิ่มเติมขึ้นมานะครับสำหรับตัว Z นะ แล้วก็เกียร์นี่ ก็ เห็นไหมหัวจะแบบว่าเงาๆนะครับ แล้วก็ตัด ด้วยสีเงินๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเพิ่มเติมมีออปชันเสริมขึ้นมานะครับ ในส่วนของตัว Z นี่เลยนะครับปุ่มอันนี้เป็นการช่วยในการออกตัวนะครับ เวลาอยู่ บนเนินอะไรแบบนี้นะครับนะ ก็ขับขี่สบายขึ้นนะครับ เวลาใช้งาน นะครับ แล้วก็เบาะหลังนี่เลย คันนี้นะฮะ มีเพิ่มเติมมานะครับ ในสำหรับส่วนของ ช่องแอร์นะครับ ถ้าเป็น ตัว L cap เมื่อสักครู่เนี่ยไม่มีนะฮะ ตัวเนี้ยจะมีช่องแอร์มาให้นะครับ ปรับระดับได้นะ เลือกทิศทางนะครับ แล้วก็มีนี่ช่อง เสียบนะครับ USB นะฮะอีกหนึ่งช่องนะครับ เอาไว้ชาร์จโทรศัพท์ได้นะสำหรับคนข้างหลังนะครับ ตรงนี้ก็ ผมว่ามันตื้นไปหน่อยนะ ถ้าเสียบชาร์จตรงนี้แล้วก็วางโทรศัพท์ แต่มันตื้นไปครับ ประมาณนี้เองเนาะ ก็อาจจะตกหล่นได้นะครับ แต่ว่าใส่ของเล็กๆน้อยๆพอได้นะครับ โทรศัพท์ก็ไว้กับตัวเหมือนเดิมนะครับ ก็นี่นะเบาะด้านหลังก็สวยๆนะครับนะนี่ นะครับ เบาะหนังนะชอบนะครับ
ใช่ค่ะ
นะดูผิวสัมผัสดีนะครับ ที่พักแขนนะ
ใช
วางแก้วน้ำนะครับ
่
สะดวกนะครับ นี่นะชาร์จต่อสายปุ๊บวางตรงนี้ก็ได้นะครับ
อืม วางได้เลย ค่ะ ใช้เสร็จก็พับขึ้น
นะ แค่นั้นเองนะครับ
แล้วก็นั่งได้เลย
easy นะครับ โอเคนะฮะสำหรับวันนี้พาดู DMAX ปี 2020 นะครับ ทั้งหมดมี 4 คันนะครับ แคปเตี้ย แคปสูงแล้วก็ 4 ประตูนะฮะ ใครที่มองหานะครับ อยาก ฟรีดาวน์นะฮะ เอา รายได้ของคุณนะครับเอาเครดิตของคุณนะครับมาแลกนะฮะ ก็ฟรีดาวน์ได้นะครับสำหรับรถใหม่ๆหน้าตาแบบนี้โฉมเดียวชนกันกับป้ายแดงนะครับ นะสำหรับ Isuzu D-Max นะครับไม่ต้องรอรถนะครับไม่ต้องทำเรื่องจองนานนะฮะ ข้อดีของมือสองนะครับจอดอยู่แล้วนะเห็นสภาพนะครับ วิ่งใช้งานมาไม่เยอะนะฮะราคาต่างกับป้ายแดงนะ ก็ลองมาดูมาชมกันนะครับมีให้เลือก4คันชอบแบบไหนก็จัดไปเลยนะฮะร้านก็เปิดทุกวันนะครับ9โมงเช้ายัน6โมงเย็นนะครับ สนใจก็สอบถามกันได้นะครับทางในหน้า เพจ Facebook นะครับเบอร์โทรนะฮะมีแปะให้นะครับ นะหรือว่าจะเป็นในช่องของ YouTube นะครับ YouTube ก็จะเป็นวิดีโอไลฟ์สดย้อนหลังเนาะ ก็ใครที่ผ่านมาแวะเข้ามาดูนะครับ ก็เลื่อนลงด้านล่างนะครับน่าจะมีเนื้อหาคำอธิบายนะฮะมีเบอร์พวกเราแอบอยู่นะครับนะก็ อยากคุยกับใครก็โทรหากันได้เลยนะครับแล้วก็อีกช่องทางหนึ่ง Line Official นะครับ พิมพ์ไปเลยนะครับ @ นะครับตัว A หมุนๆนะครับ นะแล้วก็พิมพ์นะครับภาษาอังกฤษ King Kong Big Car นะครับ KING นะฮะ KONG แล้วก็ BIGCAR นะครับ ก็จะเป็นหน้า Line Official เรานะครับดูรถในสต็อกเราได้ สอบถามพูดคุยกับแอดมินหลังไมค์ได้นะครับคุยเรื่อง รถนะครับปรึกษาปัญหาต่างๆได้นะครับ ติดนู่นนี่นั่นนะฮะ เครดิตไม่ค่อยสวยงามนะครับออกได้ไหมนะสอบถาม ปรึกษากันได้นะครับเรามีแอดมิน หลังบ้านคอยตอบให้คำปรึกษากันอยู่นะฮะ โอเคครับสำหรับวันนี้ ก็ฝาก DMAX สวยๆทั้ง4คันนี้ด้วยนะครับนะ ให้น้องฟ้าบอกอะไรกับ ผู้ชมหน่อยครับ
ค่ะ ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถใช้งานนะคะ สามารถมาที่ คิงคองบิ๊กคาร์ สมุทรสาครได้นะคะ เปิดทุกวันนะคะ 9 โมงถึง 6 โมงเย็นเลยค่ะ
นะฮะสำหรับวันนี้ผมและฟ้านะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับกับ DMAX สวยๆนะฮะคาดว่าเดือนนี้ น่าจะมีคันไหน ไปอยู่บ้านลูกค้าบ้างนะครับนะไม่อยากจอดไว้นานนะฮะอยากให้เขา ไปอยู่บ้านนะฮะไม่อยากให้อยู่ที่ร้านนะครับ นะโอเคนะครับผมและฟ้าวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าจะมาไลฟ์สดรถอะไรนั้นก็เดี๋ยวไว้คอยติดตามชมนะครับ 11 โมงนะฮะ โอเควันนี้ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ
ค่ะ